ครับ
เอาละครับไปต่อที่จังหวัดอ่างทองครับเราไปดูสถานการณ์นะครับเรื่องของข้อมูลอุบัติเหตุทางถนน ที่จังหวัดอ่างทองครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างพูดคุยกับคุณบรรจงโพธิวงศ์หัวหน้าสำนักงานปภจังหวัดอ่างทองครับตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผู้จัดการทั้งคู่ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับโดยภาพรวมของอ่างทองก็เป็นทั้งเอ่อทางผ่านแล้วก็ทั้งในพื้นที่เป็นไงบ้างครับ ภาพรวมของปีใหม่ปีนี้ครับ
ครับปีไหนปีนี้จังหวัดอ่างทองเราเองเนี่ยนะฮะตอนณณบัดนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิตครับเรามี
โอ้เยี่ยมเลย
ถนนสำคัญอยู่สองสามสายด้วยกันฮะสายแรกก็คือเอเชียนะครับระยะทางที่ผ่าน อ่างทองก็ประมาณสี่สิบกิโลเมตรจากอยุธยาพาดผ่านอ่างทองไปถึงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
อีกเส้นหนึ่งก็มีสามศูนย์เก้าอ่างทองสิงห์บุรีอันนี้เป็นเส้นเลี่ยงเมืองมานะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือไปทางในส่วนของสุพรรณบุรีอ่างทองนะครับทุกเส้นก็ยังไม่มีอุบัติเหตุขนาดใหญ่แล้วก็รุนแรงนะครับผมครับ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ครับณณปัจจุบันนี้จังหวัดอ่างทองเรารณรงค์กันไป
อย่าให้ไข่แตกนะท่านนะ อย่าให้ไข่แตกนะ มีบางจังหวัดรักษาได้ในบางโอ้โดนไข่แตกซะแล้ว
ครับกำลังรักษาสภาพอยู่
ครับ
นะอืม
มันมันก็ไม่ไม่มั่นใจไปแล้วแต่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงครับผมครับ
ฮะ
<laughs> อ่า
ฮะ
คืออย่างนี้ฮะเล่านิดนึงครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจำนวนทั้งสิ้นนะฮะตั้งแต่รณรงค์มา ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะธันวาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยนะครับรวมหกวันเนี่ยนะครับเรามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งฮะ
ครับ
ครับ
นะครับยี่สิบสี่ครั้งนะครับแล้วก็ ในส่วนของผู้บาดเจ็บเนี่ยวันนี้นะฮะจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยนะครับเรามียี่สิบห้าคนที่บาดเจ็บนะครับแต่ว่าการบาดเจ็บของเราเนี่ยที่ที่อันตรายจริงๆเลยนะครับแอดมิดแบบ สาหัสจริงๆเลยนะฮะมีมีเพียงสองรายนะครับที่ที่บาดเจ็บสาหัสนะครับนอกจากนั้นมันเป็นแผลธรรมดา
ครับ
ทั่วไปนะครับครับผม
เกิดจากเหตุอะไรครับเนี่ย
คือส่วนใหญ่แล้วนะครับอ่างทองเราเนี่ยนะเกิดจากรถจักรยานยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็
ครับ
อืม
จะล้มเองเนี่ยประมาณปีนี้ปีนี้เป็นสัญญาณที่ที่แปลกกว่าปีต่อปีที่แล้วนะครับก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วจะล้มเองไม่ว่าจะเมาเอามอเตอร์ไซค์ล้มเองนะครับอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับจะจะมีประมาณ
ฮะ
อ๋อ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
คือคือถ้าล้มเองไม่มีคู่กรณีเนี่ยเจ็บก็ไม่หนักสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่า
ไม่หนักฮะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดอาการเมาแล้วก็ จะล้มลงข้างทางอย่างเงี้ยอันนี้จะหนักนิดนึงฮะเมาเนี่ยถ้าเมานะครับ
อืม
อืม
จริงๆอันนี้อยากจะฝากท่าน เอ่อหัวหน้าบรรจงนะครับ ไม่ทราบว่าเวลาสมมุติว่าเกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยถามอีกคำถามหนึ่งทุกคันเลยนะ เพราะว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากมอเตอร์ไซค์นี่ทั่วประเทศตัวเอ่อสถิติตัวเลขอันดับหนึ่งตัวเดียวกันหมดเลยนะที่ทำให้
ฮะ
ครับผมครับ
เจ็บเสียชีวิตเนี่ยถามว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย มีพรบบุคคลที่สามไหม
ส่วนใหญ่แล้วนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีพรบบุคคลที่สามครับ
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์มี
อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่จะจะไม่มีครับผมครับอ่างทองเรานะครับครับ
เอ่อถ้าไม่มีบุคคลที่สามพรบบุคคลที่สามเนี่ยพอเจ็บขึ้นมาปั๊บเขาส่งโรงพยาบาลจะใช้สิทธิ์บัตรทองทางโรงพยาบาลบอกว่าคุณต้องออกค่าใช้จ่ายส่วนแรกสามหมื่นก่อนนะที่เหลือเกินจากสามหมื่นบัตรทองถึงค่อยจ่าย
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นปัญหาเลยนะครับว่าเอาละ
ครับผม ครับ
ตัวเองก็ไม่มีเงินจะจ่ายก็ไปติดหนี้โรงพยาบาลบางคนร้องขอความช่วยเหลือผ่านรายการเรามานี่ก็มีเหมือนกันนะนี่เป็นปัญหาเลยว่า
ครับ
นอกจากเกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วและรถก็ไม่มีพรบพอไม่มีพรบ นะครับคุณต้องจ่ายเงินเองถ้าคนที่เขาไปประสบเหตุแล้วก็เขามีบัตรทองถ้าไม่ได้เกิดเหตุจากรถเนี่ยก็ถือว่ารักษาฟรีอยู่แล้วตั้งแต่บาทแรก
ครับ
ฮะ
แต่ถ้าประสบภัยจากรถมาถ้าไม่มีพรบคุณต้องจ่ายก่อนสามหมื่นนะ
โอ้
อ่า
ครับครับอันนี้อันนี้อันนี้อย่างนี้ฮะในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยเราได้มีการประชุมกันทุกวันนะครับเรื่องของสปทจังหวัดเราเนี่ยเราเน้นย้ำครับว่าต่อไปนี้ต้องสร้างมาตรการเรื่องของให้ความสำคัญกับการจัดทำพรบ
ครับ ครับ
ครับ
ภาคบังคับให้ได้เพราะว่า
อืม
บางทีชาวบ้านเขาเนี่ยอาจจะไม่รู้ถึงเรื่องเหล่านี้
ครับ
นะครับใช้หัวไร่ไปนะไปนั่นนิดนิดหน่อยบางเกิดอุบัติเหตุมาปุ๊บเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนที่ท่านผู้จัดได้ได้เล่ามาเนี่ยครับตรงนี้ครับ
คิดว่าไม่เป็นไรสุดท้ายก็เป็น
ใช่ใช่อันนี้อันนี้สำคัญมากเลยฮะก็ก็ฝากพี่น้องประชาชนอยู่มีการประชุมทุกวันก็เน้นย้ำกันตลอดนะครับผมครับ
อืม ครับแล้วถ้าสมมุติว่ารถที่ไม่มีพรบไปชนเขาตายขึ้นมานะ
อืม
ถ้ารถมีพรบเนี่ยแน่ๆเลยนะเขาจ่ายเลยคือห้าแสนแต่ถ้าพอไม่มีพรบตัวเองก็ต้องรักเสียค่ารักษาเองไอ้เงินห้าแสนจะไปจ่ายเขาก็ไม่มีถูกฟ้องถูกร้องถูกดำเนินคดีโอ้ปัญหาตามมาเยอะเมื่อเทียบกับที่จะต้องจ่ายปีหนึ่งประกันบุคคลที่สามเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ ครับใช่ฮะ ลำบาก
ไม่เกินสี่ร้อยบาทฮะ
ครับ
ถ้าสามร้อยกว่าบาททำนะฮะ
สามร้อยกว่าบาทใช่
อ่า
คุ้มมากฮะคุ้มมากครับผมครับ
คุ้มครับคุ้มนะทั้งคนซ้อนคนนั่งได้หมดนะไป
อืม
ใช่ใช่ใช่
ละเมิดต่อใครเขาก็ได้รับการคุ้มครองตัวเองเกิดเหตุเองเมาเองล้มเองเขาก็จ่าย
ครับผม
อืม
<laughs> นะ
ครับผม
เออเขาก็รักษาให้นะครับ
เอ๊ะถ้าไม่ต่อพรบภาคบังคับนี่ต่อทะเบียนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เอ่อต่อทะเบียนไม่ได้
อ๋อ
ครับ
เออถ้าจะไปต่อทะเบียนเนี่ยต้องมีจัดให้มีพรบ
พรบ
แต่แต่นะ
ใช่ใช่
ครับ
ถ้ารถที่วิ่งอยู่หัวไร่ปลายนาแล้วก็ไม่มีทะเบียนนะ
อ่า
คุณไม่มีทะเบียนได้แต่ถามว่าผิดไหมผิดแต่ถ้าไม่มีทะเบียนได้แต่คุณซื้อพรบได้นะพรบเขา
อ่าใช่
อืม
ขายนะ
ใช่ใช่
ครับ
อ่าก็ขายให้ใช่
ขายครับขายครับ ครับผม
นะครับ
ขายได้ครับผม
ก็ขอบคุณหัวหน้าบรรจงนะครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็